สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในลูกพี่พาเจ๊งนะครับ ตอนพิเศษนะครับกับเกม Fate Grand Order นะครับ ก็หลังจากที่เราไม่ได้พาเจ๊งกันมานานครับ ก็ไม่มีอะไรให้พาเจ๊งนะฮะก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับ ครบรอบ 2 ปีนะครับ Fate Grand Order ก็เขามีตู้การันตีนะครับ Servant 5 ดาวให้ กดนะครับ ก็ เรียกได้ว่า คุ้มนะถ้าจะเติมนะครับ ก็ตอนนี้ต้องใช้เพชร อะไรนะเขาเรียกเพชรเติมเงินใช่ไหมเพชรฟรีใช้ไม่ได้นะ แต่ว่ากดได้แค่ครั้งเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะครับ ว่าเป็นไง บอกกันเลยว่าตู้การันตีรอบที่ผ่านๆมาไม่เคยเติมเลยครับ สายฟรีมาตลอดแต่ว่าวันนี้เสียตังค์นะฮะก็ มาเรามาลองกดกันนะครับ ก็เขาจะบอกว่าตอนนี้เพชรฟรีคุณมีอยู่ 90 นะครับ แล้วก็เพชร เติมเงินมีอยู่ 30 ก็ถ้าเกิดใช้ปุ๊บก็เติมเงินก็จะเหลือ0นะ โอเค กดกันเลย นะครับ อ่ะมาลุ้นกัน ว่าจะได้อะไร มาใบแรกใบแรก แม่ยังไม่วิ่งนะยังไม่วิ่ง เฮ้ย สีทองแลนเซอร์อะไรวะ โอ้ยกันนะ บ้าเฮ้ยมันไม่วิ่งอ่ะมันไม่วิ่งทำไมมันทองอ่ะ แล้วอย่างนี้ใบอื่นมันจะวิ่งไหมเนี่ย หรือวิ่งคือใบที่การันตี โอ้อะไรเนี่ย caster ไม่ช็อตด้วย โอ้ยอะไรเนี่ยเกลือ3ดาวนะฮะ มา เฮ้ยวิ่งแสดงว่า เราต้องได้5ดาวมากกว่า2ใบ Berserker ใครวะวลาด โธ่ ดีใจไม่สุดเลยได้วลาดเนี่ย คือแบบอยากได้ caster ไงแบบว่าเมอร์ลินก็ได้เวเวอร์ก็ได้อิลิยาก็ดีนะครับ แม่ โอ้โหเซเบอร์ ทาเคชินะครับ ไม่เฝ้ายิมนะมาอยู่ใน Fate แล้วฮะ โอ้ Servant เฮ้ยสีทอง assassin ใครครับ แจ็คโอ้โห เฮ้ยตัวนี้แม่งสุดยอดว่ะ โอ้ยบอกเลยว่าแหลมนะ บอกเลยว่าแหลม โอ้เซลล่ากับลิสนะครับ CE 5 ดาว นี่5 ดาวหรือเปล่า มองไม่ทันนะครับโอเคไม่เป็นไร มาเลยมาเลย โอ้ไม่ช็อตนะฮะ เมเดียนะครับ3ดาวไม่เป็นไร โอ้คีเรนะครับคีเร ไม่เป็นไรครับถือว่าแบบโห คุ้มแล้วนะคุ้มแล้ว โอ้โหชินจิโอ้ใบนี้มาแบบเจอเบื่อหน้าแล้วเนี่ยชินจิ แหมวิ่งอีกสักหน่อยไหมสักใบไหมสักใบไหม เฮ้ยสีทองแลนเซอร์อะไรวะ นายเป็นใครเนี่ยสี่ดาว นายคือใครเราไม่รู้จัก โอเคครับโอ้โหสำหรับ ลูกพี่พาเจ๊งรอบนี้ไม่เจ๊งนะได้5ดาวมาทั้ง3ตัวนะครับก็สำหรับใครที่จะเติมตู้การันตีนะผมว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ นะครับก็ สามารถเลือกเติมได้ตามงบประมาณเลยแต่ว่าเราสุ่มได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับลูกพี่พาเจ๊งตอนพิเศษในวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ